สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำเครื่องพ่นหมอก ปืนพ่นหมอกนะครับ อุปกรณ์มันก็จะมีท่อ PVC ขนาด 2 นิ้วนะครับผม ฝาครอบ 2 นิ้ว 3 ตัว ท่อลดขนาด 1 ตัวนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ท่อ 3/4 1 ตัว แล้วก็หัวพ่นหมอก 15 หัว แล้วก็สายนะครับ วาล์วโอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ ลักษณะของหัวพ่นหมอกประมาณนี้ครับ ผมจะเอาหัวตัวนี้ หัวพ่นหมอกตัวนี้มาใส่ฝาปิดท่อขนาด 2 นิ้วนะครับจำนวน 15 ตัวเสร็จแล้วครับ หัวพ่นหมอก แล้วผมก็จะเอาท่อต่อไอ้ท่อ 2 นิ้วท่อลดขนาดนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวพ่นนะครับ ต่อไปจะทำตัวกระบอกนะครับ กระบอกสูบลมตัวนี้ติดเข้าอย่างนี้ครับเสร็จแล้วครับ ปืนฉีดหมอกทดลองแล้วครับ สามารถยิงได้1นาทีถือว่า ยิงได้น้อยมาก แต่ก็สำเร็จเพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนจะปรับปรุงแก้ไขโดยเปลี่ยนถังเก็บน้ำใหม่ เพราะว่ามันเล็กเกิน เก็บน้ำได้แค่ประมาณ 1-2 ลิตร 2 ลิตร ยิงได้1นาที ผมจะเปลี่ยนเป็นท่อขนาด 4 นิ้ว เก็บน้ำ